เอเอฟพี รายงานว่า แพทย์เมืองอู่ฮั่นต้นตอโรคโควิด-19 ระบาด เสียชีวิตเป็นรายที่ 6 แล้ว ผู้ตายชื่อนายแพทย์หู เหวยเฟิง อายุ 42 ปี หมอผู้เชี่ยวชาญระบบปัสสาวะ ประจำโรงพยาบาลกลางอู่ฮั่น มีชาวจีนติดตามข่าวอย่างใกล้ชิด เมื่อเห็นว่าผิวของหมอเปลี่ยนเป็นสีดำเนื่องจากการใช้ยาปฏิชีวนะรักษา ส่งผลให้ตับเสียหาย หมอหูเป็นเพื่อนร่วมงานกับหมอหลี่เหวินเหลียง ผู้ตั้งข้อสังเกตว่าไวรัสสายพันธุ์ใหม่ติดต่อระหว่างคนสู่คนได้ พร้อมส่งข้อความเตือนเพื่อนหมอด้วยกัน จนถูกเจ้าหน้าที่ท้องถิ่นควบคุมตัวในข้อหาเผยแพร่ข้อความที่สร้างความตื่นตระหนกให้สังคม แต่ต่อมาเมื่อเรื่องกระจ่างทำให้หมอหลี่ได้รับการยกย่อง แต่ช่วงที่มีการปิดบังข้อมูลทำให้หมอหลี่ติดเชื้อไปแล้วและเสียชีวิตในที่สุด เดลิเมลรายงานข้อมูลข่าวจากสื่อเปเปอร์ว่าอาการนายแพทย์หูผิดกับหมออีกคน ชื่อนายแพทย์อี้ฟานเพื่อนหมอที่อายุ 42 ปีเท่ากัน ป่วยและมีอาการผิวคล้ำดำเช่นกัน แต่ต่อมาหายเป็นปกติและออกจากโรงพยาบาลได้แล้ว ศาสตราจารย์นายแพทย์ต้วนจุน รองผู้อำนวยการแผนกเวชศาสตร์การดูแลผู้ป่วยวิกฤต โรงพยาบาลมิตรภาพจีนญี่ปุ่นกล่าวว่า แถลงข่าวทางโทรทัศน์ว่า ทีมแพทย์ใช้โพลีไมซิน-บี ยาปฏิชีวนะสุดท้ายในการรักษานายแพทย์หูและนายแพทย์อี้ ทำให้เม็ดสีถูกผลิตออกมามากเกินไปจนผิวคล้ำ แต่เม็ดสีดำจะลดลงเมื่อผู้ป่วยหายดี ซึ่งขัดกับข้อมูลของหมอทั้งสองก่อนหน้านี้ที่บอกว่าสีผิวคล้ำผิดปกติเนื่องจากความไม่สมดุลของฮอร์โมน หลังไวรัสโคโรนาสายพันธุ์ใหม่ทำให้ตับเสียหาย นายแพทย์หูและนายแพทย์อี้ได้รับการวินิจฉัยป่วยโควิด-19 เมื่อวันที่ 18 มกราคม นายแพทย์อี้มีอาการดีขึ้นหลังทีมแพทย์ใช้เครื่องพยุงการทำงานของปอดและหัวใจ โดยสูบฉีดออกซิเจนเข้าสู่เส้นเลือดจากภายนอกร่างกาย เป็นเวลา 39 วัน ส่วนนายแพทย์หูกลับมีอาการทรุดเรื่อยๆ ในสภาพนอนติดเตียงผู้ป่วยตั้งแต่ปลายเดือนเมษายนเป็นเวลา 99 วัน แม้จะผ่านการรักษาด้วย ECMO ตั้งแต่ 7 กุมภาพันธ์ ถึง 22 มีนาคม จนกลับมาพูดวันที่ 11 เมษายน และถูกย้ายมาหอผู้ป่วยปกติวันที่ 14 เมษายน แต่เพียง 7 วันผ่านไป นายแพทย์หูกลับมีอาการหลอดเลือดตีบจนสมองตกเลือดรุนแรง ต้องถูกส่งกลับ ICU อีกครั้ง กระทั่งเสียชีวิต ทั้งนี้ที่โรงพยาบาลกลางอู่ฮั่น มีบุคลากรทางการแพทย์ติดเชื้อช่วงเดือนกุมภาพันธ์ถึง 68 คน ส่วนยอดผู้เสียชีวิตทั่วประเทศถึงปัจจุบัน 4,634 รายจากผู้ติดเชื้อ 83,022 คน ลงไปอยู่อันดับ 17 ของโลก